โอ้โหดูดิ โอ้ โอ้พระเจ้ามันโหลดอะไรขนาดนั้น แล้วทีนี้เอ้าพี่ มัน arm ยืดนี่หว่าแบบลมแบบแคกอะไรอย่างงี้มีไหม
มีครับ
cable tie นะฮะหรือเอาภาษาบ้านเฮาคือหนวดกุ้งเนี่ยนะพี่น้องเด้อ
ไปละ
อย่าเลยนิ้วแหย่กับ ฮัลโหลเป็นไง Can I get a กราบสวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยโอแดดแยงตา สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing นะครับโอ้โหทางอย่างโล่งอะครับจามดูดิ โอ้โห แบบน่า sad มากอะครับผมก็วันนี้นะครับผมมาที่ ยูไซก่อนเฮายูไซก่อน
สนามกอล์ฟครับ
สนามกอล์ฟบ้านหนองกอยมันบ่
แม่นครับ
ตอนนี้ผมอยู่บ้านหนองกอยนะฮะขี่มานะครับมีน้องส่งรถคันนี้มาให้ดูครับคันข้างหลังเราเนี่ยครับผมนี่เวฟ110i สีแดงอีกแล้วอ่ะเฮ้ยโอ้โหบอกเลยว่า วัยรุ่นมันฮิตนะสีแดงไม่ล้อดำก็ล้อแดงอ่ะ แต่มันจะมีสีที่ยอดฮิตนะผมเห็นนะที่วัยรุ่นเขาชอบกันก็คือชุดสีแดงแล้วก็ชุดสีน้ำเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นโลดำโลแดงโลน้ำเงิน3ตัวนี้ ถือว่าฮิตมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูพาชมคันนี้เลยนะครับเวฟ110i ก็ชมด้วยกันกับบักเฉากล้วยนั่นแหละ เฮ้ยพูดถึงเฉากล้วยแล้วเศร้าว่ะเฮ้ย ได้ยินข่าวไหมว่าเฉากล้วยเกม
ได้ยินครับ
<laughs> เรียบร้อยดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับอย่างที่บอกเดี๋ยวพาชมคันนี้อ่ะนี่เจ้าของรถสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
น้องเวียครับ
เวีย
ครับ
อายุ
15ครับ
15นะครับผมนี่เจ้าของรถเข้าเลยแต่ก่อนหน้านี้เวียเขาเคยขับดรีมซูเปอร์คัพใช่ไหมโอ้โหคันนั้นเสียดายมากๆไม่ได้ถ่ายนะฮะ นัดกันแล้วแต่ว่าไม่ได้เจอกันนะครับผมโอ้โหเศร้าใจมากแต่คันนี้เอามาไงเนี่ยแต่ก่อนขับดีไม่ใช่เหรอเวีย
ครับครับ
ไปสับมาเหรอเขาบวกตังค์ให้ไหม
ครับ บอกครับ
บวกเท่าไหร่
2,000ครับ
2,000ยัดโลได้รถคันใหม่ก็มีเล่มมีอะไรครบ
ครับ
อ๋อ บวกตังค์ให้ 2,000 เอ้าแล้ว 2,000 เอาไปทำอะไรอะ แต่งเพิ่มเหรอ
มา ครับ
อ๋อแต่งเพิ่มนะครับมาเรามาดูกันหน่อยคันนี้แต่งอะไรบ้างถามก่อนเลยคันนี้ทำเครื่องไหมเบียร์
ทำครับ
สเต็ปเป็นไง
53ร่างเดิมครับ
53ร่างเดิมใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย
ครับ
แล้วก็ใส่เป็นบ้างใหญ่แต่ใจไม่ค่อยยาวนะครับผมก็เป็นน่าจะเป็นกองเลดตัวกลางเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดเป็นตัวยาวมันน่าจะไปสุดนู่นใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่
มันต่ำแขนอยู่ครับเล็ดตัด
อ๋อมันตามแกนโชค
ครับ
โอ้โหดูดิ โอ้ โอ้พระเจ้ามันโหลดอะไรขนาดนั้น เฮ้ยทำไมเวียไม่ตัดแกนอ่ะ หรือว่าเอาไว้งี้ก่อน
บ่ เอาไว้งี้ก่อนครับ
อ๋อก็คือ รถอะที่ซื้อต่อเข้ามาก็คือเขาโหลดมาให้อยู่แล้วใช่ไหมเบียร์
มาโหลดอีกครับ
อ๋อโหลดเพิ่มใช่ไหมแต่ก่อนหน้านี้คือไม่ได้โหลดขนาดนี้
ครับ ครับ
อ๋อโอเคหัวฉีดเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย
มาฉีดเดิมครับ
หัวฉีดเดิม
ครับ
แล้วเรือนล่ะ
เรือนเดิมครับ
เรือนเดิมด้วยนะครับก็คือมีแค่สเต็ป53 เฉยๆ
ครับ ครับ
นะครับมาข้างนอกมีอะไรไหมแล้วก็เอาแบบอะไรนะเขาเรียกสีทาเล็บนะจิ้มจิ้มแต่นะเหมือนทำสีเครื่องอะไรประมาณนี้นะ ก็สวยดีนะครับผมเท่ดีเท่ดีนะครับผมโลของอะไรนี่เวีย
ไอ้
ยังวะเนี่ยมียี่ห้อปะเนี่ย
สร้างผีครับ
ฮัลโหลยี่ห้ออยู่ไหนครับเนี่ย เดวิลเดวิลเดวิลหยอกหยอกหยอกเดวิลขอบ 1.4 ใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยวัยรุ่นเนี่ยเขาฮิตกันเลยเบอร์อะไรเนี่ยยางเนี่ย เฮ้ย
50
50 80 50 80ใช่ไหม
ครับ
50 80นะครับผม มันก็ ผมว่ามันพอๆกับ45 90นะ ไม่แน่ใจนะเนี่ยเห็นไหม50 80นะครับทุกคนนี่นะ เห็นป่ะ นี่นะแต่ยางมันจะ ไซส์อะไล่ๆกันกับ45 90แหละไม่ต่างกันมากเลยเอาง่ายๆนะครับผมอ่ะชุดหน้าก็จะประมาณนี้อันนี้คือเราได้ทำอะไรเพิ่มเติมไหมตั้งแต่เราซื้อมาเนี่ย
ไม่ครับ
อันนี้ก็คือเดิมที่เอามาจากเขาเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ เออวัยรุ่นก็ฮิตกันว่ะสับมาใช่ไหม
ครับ
แล้วทำไมถึงได้สับนะเบียร์
มันบ่ทนไหมครับ
มันบ่ทนแต่บ่ทนมือทนตีนมาท่านเถอะ
ครับ แม่นครับ
โอ้ดีมซุปเปอร์ครับไม่ทนมือทนตีน
ครับ
สู้เวฟไม่ได้เหนียวกว่า
ครับ
เออโอเคโอเคโอเคก็ตามที่น้องเบียร์บอกแหละน้องเบียร์เขาอยากได้เวฟนะครับผมต่อมาเรามาดู ชุดของอาร์มหน่อยเอออาร์มโอ้โหใหญ่มากเลยว่ะจานดูดิแล้วเขาก็ตัดคานออกนะฮะใช่ไหม
ครับ
มันเป็นคานกล่องเราดูแล้ว ดูนะครับผมว่ากล่องตรงนี้นะครับผมคานตรงนี้นะครับมันจะกว้างมากเลยทุกคนนะฮะแล้วทีนี้เอ้าพี่ มันอาร์มยืดนี่หว่าเฮ้ยแล้วทำไมมันทรงย่นอ่ะเบียร์ยังไงเนี่ย
เอาไปทำ ย่นครับ
อ๋อเหรอเดี๋ยวเราไปดูฝั่งซ้ายหน่อยเบียร์เดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายหน่อย
ครับ
คือเป็นอาร์มยืด
เอามาย่นครับ
เอออาร์มยืดเอามาย่นนะฮะทุกคนนี่นะก็คือบางคันน่ะมันจะมีทั้งแบบว่าตัดตรงนี้ออกใช่ไหมเบียร์เออแล้วก็เอาเข้าไปแต่นี่คือ
ครับ
ยังเป็นอาร์มยืดอยู่แค่ เขาเรียกว่าอะไรวะเจาะเข้าไปใช่ไหม
เจาะ ครับ
เออเจาะเข้าไปมันก็จะย่นเข้าไปใช่ไหม
ครับ
เราได้สั่งไหมว่าสั่งกี่นิ้วอะไรเงี้ยได้สั่งไหม
ไม่ครับทำเองครับ
อ๋อทำเองเหรอ
ครับ
ยัดโลเต็มกราฟจัดนะครับผมนี่ทำเองเลย
ครับ
ไม่เสียตังค์สักบาท
ครับ
โอ้โหเต็มจัดสเตอร์เบอร์อะไรเนี่ย
14 26ครับ
14 26ยัดโลโช้คหลังก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะฮะ
ครับ ใส่แต่ข้อโหลด
ใส่แต่ข้อหล่นนะครับอ้าวเดี๋ยวโอ้โหแสบตาเว้ยขอแว่นที <laughs> โอ้โหนี่ทำเองไหมเนี่ย
ไม่ครับ
อ๋อก็คือมากับรถอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อเออโอ้ยสงสัยกูต้องซื้อมาติดแล้วเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยติดอยู่เว้ยยังติดอยู่ อ๋อมันจะเป็นสีของใครของมันเลยนี่หว่าถ้าเกิดเป็นยางมันเป็นสีแดงไฟมันจะเป็นสีแดงใช่ไหมเบียร์
ใช่ครับ
อ๋อเออว่ะเท่ดีก็คือร้านอะไหล่แต่งทั่วไปคือมันมี
ครับ
แต่น่าจะบางร้านใช่ไหมเบียร์
ครับ
อ๋อกี่บาทเนี่ยกี่บาทเนี่ย
25ครับ
25 บาท
ครับ
ตัวละใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคประมาณนี้นะฮะระเบียบเครื่องอย่างที่บอกนะผม53ร่างเดิมนะครับผม53ร่างเดิมเราเอามาทำเองหรือว่ามันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
มาตั้งแต่แรกเลยครับ
อ๋อมาตั้งแต่แรกใช่ไหม
ครับ
เออโอเคโอเคขึ้นมาข้างบนหน่อยครับผมให้ดูเบาะหน่อยเบาะป่านนี่ก็มากับเขาอยู่แล้วแหละ ใช่ไหม
สับกับน้องครับ
เอาสับกับน้องเหรอเดิมทีเป็นเบาะอะไรเบาะปาดอยู่แล้วไหม
ครับ บ่อปาดสีแดงครับ
อ๋อเบาะปาดสีแดงเออเปิดเบาะไงเบียร์ อ่ะ เดี๋ยวฮัลโหลมีไหม
มีครับ
มีแต่หลุมนะฮะอ๋อเอาไหมดูเอาไหมดูโชว์เนื้อไหมดู อย่าเลยนิ้วแย่ครับ ฮัลโหลเป็นไงนี่โคตรอยากลำเหนือครับผมมีน้ำมันบ่เนี่ย
มีครับ
โอเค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  โว้แล้วแบบว่าลงรอยนิ้วมือเป็นอักขระด้วยนะครับทุกคนโอ้โหแล้วเวลาเราเปิดแป๊บอย่างนี้แล้วก็แป๊บอย่างนี้นะครับผมมันใช่ไหมเนี่ยโอ้โหโคตรจ้าบเลยครับเฮ้ยเบียร์นี้ทำเองไหมเนี่ย
เขาทำมาให้ครับ
อ๋อเขาทำมาให้เหรอ
ครับ
เยดอเต็มกราฟจัดเฮ้ยเบียร์เคยมีประสบการณ์ แบบล้มแบบแคกอะไรอย่างงี้มีไหม
มีครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
คันเก่าครับ
อ๋อคันเก่าใช่ไหม
ครับ
ดีมเคยเจอไปแล้ว
ครับ
อาการเป็นไงตอนนั้นหนักไหม
ก็หนักครับอันนี้งอแล้วอันนี้ก็
อ๋อเหรอ
แตกเลยครับ
แตกหมดเลยใช่ไหม
ครับ
ถือว่าขับเร็วพอสมควร นะฮะ
130
130หน้าไมค์ใช่ไหมเบียร์
ครับ ครับ
คันนี้เคยจับจีไหม
เคยครับ
เป็นไงเอาหน้าไมค์ก่อนเอาหน้าไมค์ก่อน
เกือบ106ครับ
เกือบ106นะแล้ว GPS เป็นไง
135ครับ
135 G
ครับ
อ่ะกี่รอบแล้วนี่บ่อยไหม
บ่อยครับ
บ่อยอยู่เหมือนกันแต่ว่าคือสูงสุดนี่คือประมาณ 135 G
ครับ
เอาเฮ้ยเดี๋ยว ก่อนที่เราจะปิดคลิปนะครับผมเฮ้ยนี่ลืมเลย โอ้โหโคตรฉีกเลยเบียร์บอกพี่บอกเลยว่าเราเนี่ยเป็นคนคันแรกเลยนะเว้ยที่พี่ๆบานถ่ายนะแล้วแบบว่าเขาพี่ไม่เคยเห็นเขาใส่กันเว้ย ปกตินะครับเราจะเห็นแบบว่าประแจเบอร์8เบอร์9อะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นประแจแหวนนะครับแต่เนี่ยเขาฉีกเว้ยเฮ้ย cable tie นะฮะหรือเอาภาษาบ้านเฮาคือหนวดกุ้งเนี่ยนะพี่น้องเด้อ
สายรัดครับ
สายรัดนะครับผมโอ้โหเต็มกราฟจัดเฮ้ยแล้วมันไม่ละลายเหรอ
ไม่ครับ
มันอยู่งี้เลยเหรอ
ครับ
ควันปะเนี่ย
ก็บ่ปานใดครับ
เฮ้ยแล้วมันชน arm ชน arm นี่วะ
ชนครับ
ชน arm นิดนึงไว้มีรอยด้วยนี่เห็นไหม
ครับ
มีรอยด้วยเว้ย แล้วก็ขี่ไปอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
เอาเราเวลาขี่มันบ่สั่นแบบแก๊กแก๊กแก๊กตี arm เตี๋ย
บ่ครับบ่สั้นครับ
อ๋อเตี๋ยเอาเจมท่อเจมนะครับผมราคาเป็นไงตัวนี้ซื้อต่อเข้ามาเหรอ
1,850ครับ
ของใหม่เลย
ครับ
ใช้มานานแล้ว
เดือนกว่าๆแล้วครับ
เดือนกว่าๆแล้วครับผมโอ้โหอันนี้ก็เป็นแบบว่าตรง step มาเลยใช่ไหม
ครับ
พาเปิดแน่นอน
ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยว
แสบๆแสบๆดากครับ
เสียบดาวกี่เลยละอีเหลียผู้ใดปวดขี่แขกเอาออกยังไง
ครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปคลิปเดี๋ยวผมไปเอา item พิเศษก่อนรอแป๊บ เราขาดไม่ได้เลยเว้ยจัน item พิเศษเรานะ ของมันต้องมีครับน้องๆ top ช่องเรามันเท่าไหร่นะ125เว้ย
เอาไอ้อ้วนเลยครับ
บัวของมังโอ๊ตมันตกอันดับแล้วโอ๊ตไปอยู่อันดับ3แล้วเว้ย
ผมว่าจะไปเอาตอนมาใส่อยู่ไอ้ทอครับ
เจ้ เอา ตอนนี้ top ช่องเรา125เว้ย บอกก่อนนะครับว่าที่นี่ไม่มีผู้คนนะครับผมห่างไกลจากบ้านนะครับก็สามารถบิดได้นะทุกคนนะได้โปรดอย่าดราม่านะครับเอาเดินเบาก่อนนะมาลองกันมาดูกัน เท่าไหร่ เฮ้ย เดินเบามันเงียบอยู่นะเบียร์
ครับ
เดินเบาแบบไม่ดังนะ
ครับ
เนี่ยฟังเสียง
เบิ่นแก่
ฮะ
เบิ่นแก่ไว้
อ๋อเอาเทียเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เบิร์นแซ่บ่เทีย
ครับ
เบิร์นแซ่เบิร์นแซ่เอาด้วย โอเค โอเค ก็ถือว่าเอาเรื่องนะฮะ113นะครับผม ดังพอสมควร
ครับ
เบียร์อยากจะถามไปนิดนึง เคยเกมไหม
ไม่ครับ
เหรอ
ครับ
เคยโดนไล่ไหม
เคยครับ
เออ
คลิปเขื่อนอุบลรัตน์
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อที่เขื่อน อ๋อ นี่แหละ กูก็เลยไม่ไปนะ กูกลัวกูเกมนะครับผม อ่ะ ขอบคุณน้องเบียร์ด้วยนะครับ เวฟ110i สเต็ป53 ร่างเดิมนะครับผม 135G ใช่ไหมเบียร์
ครับ
โอเคนะครับผม ก็ใครชอบก็ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ สวยจัดนะครับผม เฮ้ยลืมถามเรื่องอีกนิดนึง อันนี้ได้ยินข่าวว่ามันเป็นอะไรนะดุมเนี่ย
ดุมย่อ ดุมย่อครับ
ก่อนที่เราจะเปลี่ยนใช่ไหม
ครับ
คือซื้อมาปุ๊บตอนแรกมันเป็นดุมย่อ
ครับ
แล้วทำไมถึงได้เปลี่ยนนะ
มันมีห้อยหลายไหมครับ
อ๋อมันมีห้อยหลายว่าทันทอ
ครับ ครับ
แล้วมันต่างกันไหมการขับขี่
ก็ต่างอยู่ครับ
เหรออันไหนดีกว่าเบียร์ว่า
อันนี้ครับ ดีกว่าครับ
ดูมันนี้ดีกว่าใช่ไหม
ครับ
เหรอ
ทนกว่าครับ
อ๋อทนกว่าด้วยใช่ไหมก็อย่างที่บอกนะครับวัยรุ่นทรงเชงเขาจะไม่มีเบรกหลังอยู่แล้วนะจ๊ะโอ้โหโอเคขอบคุณน้องเบียร์ด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะสำหรับใครที่อยากให้ไปหานะครับก็ถ้าเกิดไปได้ก็ไปนะครับทักแชทมาเลยชายวิวถือกล้องนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะเอาไว้แค่นี้จ้ะสวัสดีจ้ะแก้วเดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับอยากให้น้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะขอเถอะนะ ได้ไหมนะ ถ้าเกิดใครจะสั่งอะไหล่แต่งนี่เลยเพจอำนาจอะไหล่แต่งขอนแก่นหากใครจะสั่งน้ำยาเคลือบเงาดุจเคลือบแก้วนี่เลยเพจโคตรเอา Racing สามารถติดต่อสั่งได้เลยมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำนี้นะฮะ3 2 1แยกแก้ว